สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านคะ ราคายางพาราพุ่งอย่างต่อเนื่อง ลุ้นแตะ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ในสัปดาห์นี้ ความคืบหน้าล่าสุด ราคายางพุ่งไม่หยุด ขึ้นวันละบาทกว่า ล่าสุด ยางแผ่นรมควัน ทะลุ เจ็ดสิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัมแล้ว ลุ้นแตะ เจ็ดสิบห้า บาท ภายในสัปดาห์นี้ การประมูลยาง ณ ตลาดกลางยางพาราสงขลา ล่าสุดวันนี้ ราคายางแผ่นรมควัน ได้พุ่งทะลุ เจ็ดสิบ บาท ขึ้นมาอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด บาท เก้า สตางค์ ต่อกิโลกรัม โดยราคายางปรับขึ้นแรง ตั้งแต่วันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมา รวมปรับขึ้นมาถึง สิบสาม บาท กับอีก เจ็ดสิบสี่ สตางค์เลยนะคะ หรือเฉลี่ยวันละบาทกว่า และเป็นที่จับตาว่า ในสัปดาห์นี้ ราคายางแผ่นรมควัน จะพุ่งขึ้นไปถึงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาทได้หรือไม่ ขณะที่ราคาน้ำยางสด ณ โรงงาน ก็ขยับขึ้นตามลำดับ ล่าสุดขึ้นมาอยู่ที่ หกสิบสี่ บาท แปดสิบ สตางค์ ต่อกิโลกรัม แต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า ราคาปรับขึ้นช้า เมื่อเทียบกับยางแผ่นรมควัน นี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางพารานะคะ หลังจากที่ราคายางพาราตกต่ำมาเป็นเวลาหลายปี หากมีข้อมูลข่าวสารอะไรดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ทางช่อง JURAPORN LET'S GO จะมานำเสนอ อ่านข่าวแบ่งปัน ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ให้ได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม และขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ